ดอกไม้สวยอีกแล้ว ขึ้นหิ้งพระตลอดเลยช่วงนี้ <laughs> คนกับบารมีเนาะ สาธุ สาธุ
ผู้ดี
สาธุ สาธุ บางทีก็เอาเบญจรงค์มาใส่ ใส่ดอกไม้ไม่หวง มันจะลงไหม บางทีเอาเบญจรงค์มาใส่ แต่ของมงคลมาใส่ดอกไม้
บุญหลาย แต่ก่อนนี่ขี่มอเตอร์ไซค์ล้อใส่
เขาก็
ว่าสิได้ใส่
เขาก็ลักใส่ก็มีบางคน
ค่ะ ค่ะ เรียกว่าบุญหลายอยู่ที่ว่าผ่านหน้าบ้าน
ผ่านหน้าบ้าน ย่อมก็ได้สร้างบารมีนำ สร้างบุญ สร้างกุศลนำเนาะ
ค่ะ
สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง สาธุ สาธุ